เสียงสั่งจิต คำพูดดีๆ สั่งจิตให้ดึงดูดความสำเร็จ ความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับชีวิต พูดกับตัวเองทุกวันในตอนเช้าหรือก่อนนอน หรือฟังเสียงสั่งจิตจากคลิปนี้แล้วพูดตามในใจ ทำต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน ชีวิตคุณจะพบกับความสุขสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ฉันมีความมั่งคั่งร่ำรวยทางด้านการเงิน ขอบคุณที่ฉันสามารถมีความมั่งคั่งทางการเงิน เพื่อดูแลเลี้ยงดูครอบครัว ฉันมีความสุขที่ได้ทำงานในสิ่งที่ฉันรัก ฉันขอบคุณที่ฉันสามารถทำงานที่รักและมีรายได้มากมาย ฉันเป็นคนวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างดีเยี่ยม สอดคล้องกับรายได้ของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเองที่สามารถวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ชีวิตของฉันมีความเพียบพร้อมทุกด้าน ฉันสามารถออมเงินเพื่ออนาคตของฉันและครอบครัวได้อย่างเพียงพอ เหลือกิน เหลือใช้ และลงทุน ขอบคุณที่ฉันสามารถออมเงินเพื่ออนาคตที่มั่นคงได้อย่างดีเยี่ยม ฉันสามารถบริหารจัดการหนี้สินของฉันได้จบสิ้นตามกำหนดระยะเวลา ฉันรู้สึกขอบคุณตัวฉันเองที่มีความสามารถในการบริหารจัดการหนี้สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันมีเวลาสำหรับทำสิ่งที่ฉันรักและชื่นชมเสมอ ทำให้ชีวิตของฉันมีความสุขและสมดุล ขอบคุณที่ฉันสามารถบริหารจัดการเวลา มีเวลาว่างเพื่อทำสิ่งที่รักเสมอ ฉันชอบพัฒนาตัวเองให้มีทักษะใหม่ๆ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อใช้ทักษะและประสบการณ์ ผลิตผลงานที่มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณที่สามารถพัฒนาทักษะใหม่ๆ ในงานของฉันได้เป็นอย่างดี ฉันได้รับโอกาสให้ได้ทำงานดีๆและทำได้สำเร็จทุกเรื่อง ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสทำงานในสิ่งที่ฉันรู้สึกภาคภูมิใจ ฉันมีทรัพยากรที่สนับสนุนการทำงานและช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเพียงพอ ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีทรัพยากรเพียงพอในการทำงานและช่วยเหลือผู้อื่น ฉันโชคดีที่มีอิสรภาพด้านการเงิน การเงินของฉันมีไม่จำกัด ขอบคุณที่ฉันสามารถมีชีวิตที่เป็นอิสระทางด้านการเงิน ใช้จ่ายได้อย่างอิสระเสรี ฉันเก่งเรื่องการบริหารจัดการการเงิน ทำให้เงินของฉันเติบโตงอกเงยขึ้นเสมอ ขอบคุณตัวฉันเองที่สามารถบริหารจัดการเงินลงทุนของฉันได้อย่างชาญฉลาด ฉันโชคดีในความมีอิสระในการทำงาน จะทำงานที่ไหนก็ได้ ได้อย่างเสรี ขอบคุณที่ฉันสามารถทำงานได้จากทุกที่ และมีรายได้ที่ดี ขอบคุณอิสรภาพของฉัน ฉันสามารถเลือกทำงานในแบบที่ฉันชอบ และเหมาะกับความสามารถของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีเสรีภาพในการเลือกงานที่ฉันต้องการ ฉันสามารถเลือกงานที่ยืดหยุ่น เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของฉัน ขอบคุณที่ฉันได้ทำงานที่มีความยืดหยุ่น เหมาะกับความต้องการของฉัน ชีวิตของฉันมีอิสรภาพในการใช้เงินแบบไร้ขีดจำกัด เพื่อคุณภาพชีวิตของฉันและครอบครัว ขอบคุณที่ฉันสามารถมีชีวิตที่มีอิสรภาพ และไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ฉันสามารถบริหารจัดการการลงทุนในสินทรัพย์ที่เติบโตขึ้นเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีโอกาสในการลงทุนเพื่ออนาคตของฉัน ฉันสามารถสร้างรายได้มากมายจากหลากหลายช่องทาง ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีความสามารถในการสร้างรายได้จากหลายแหล่ง ฉันสร้างความสุขในครอบครัว และพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องจากรายได้ของฉัน ขอบคุณที่ฉันสามารถใช้เงินในการพัฒนาตัวเอง และสร้างความสุขให้กับครอบครัว ฉันมีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตในงานของฉัน ฉันสามารถใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ มีอิสระในการเลือกท่องเที่ยวทุกที่ที่อยากไป มีอิสระในการทำทุกอย่างที่อยากทำ ขอบคุณที่ฉันสามารถใช้ชีวิตที่เป็นอิสระจากความกังวลทางด้านการเงิน ขอบคุณชีวิตที่แสนสุขสบายของฉัน ขอบคุณชีวิตที่มีอิสรภาพทุกด้านที่ฉันได้รับ ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุน เกื้อกูลในความสำเร็จที่ฉันได้รับ ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านที่มอบโอกาสดีๆให้ฉันตลอดมา ขอบคุณความโชคดีของฉัน ขอบคุณโอกาสดีๆในชีวิตของฉัน ขอบคุณความสุข ความสงบในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณความสำเร็จในชีวิตที่แสนจะงดงาม ขอบคุณ ฉันมีความมั่งคั่งร่ำรวยทางด้านการเงิน ขอบคุณที่ฉันสามารถมีความมั่งคั่งทางการเงิน เพื่อดูแลเลี้ยงดูครอบครัว ฉันมีความสุขที่ได้ทำงานในสิ่งที่ฉันรัก ฉันขอบคุณที่ฉันสามารถทำงานที่รักและมีรายได้มากมาย ฉันเป็นคนวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างดีเยี่ยม สอดคล้องกับรายได้ของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเองที่สามารถวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ชีวิตของฉันมีความเพียบพร้อมทุกด้าน ฉันสามารถออมเงินเพื่ออนาคตของฉันและครอบครัวได้อย่างเพียงพอ เหลือกิน เหลือใช้ และลงทุน ขอบคุณที่ฉันสามารถออมเงินเพื่ออนาคตที่มั่นคงได้อย่างดีเยี่ยม ฉันสามารถบริหารจัดการหนี้สินของฉันได้จบสิ้นตามกำหนดระยะเวลา ฉันรู้สึกขอบคุณตัวฉันเองที่มีความสามารถในการบริหารจัดการหนี้สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันมีเวลาสำหรับทำสิ่งที่ฉันรักและชื่นชมเสมอ ทำให้ชีวิตของฉันมีความสุขและสมดุล ขอบคุณที่ฉันสามารถบริหารจัดการเวลา มีเวลาว่างเพื่อทำสิ่งที่รักเสมอ ฉันชอบพัฒนาตัวเองให้มีทักษะใหม่ๆ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อใช้ทักษะและประสบการณ์ ผลิตผลงานที่มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณที่สามารถพัฒนาทักษะใหม่ๆ ในงานของฉันได้เป็นอย่างดี ฉันได้รับโอกาสให้ได้ทำงานดีๆ และทำได้สำเร็จทุกเรื่อง ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสทำงานในสิ่งที่ฉันรู้สึกภาคภูมิใจ ฉันมีทรัพยากรที่สนับสนุนการทำงานและช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเพียงพอ ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีทรัพยากรเพียงพอในการทำงานและช่วยเหลือผู้อื่น ฉันโชคดีที่มีอิสรภาพด้านการเงิน การเงินของฉันมีไม่จำกัด ขอบคุณที่ฉันสามารถมีชีวิตที่เป็นอิสระทางด้านการเงิน ใช้จ่ายได้อย่างอิสระเสรี ฉันเก่งเรื่องการบริหารจัดการการเงิน ทำให้เงินของฉันเติบโตงอกเงยขึ้นเสมอ ขอบคุณตัวฉันเองที่สามารถบริหารจัดการเงินลงทุนของฉันได้อย่างชาญฉลาด ฉันโชคดีในความมีอิสระในการทำงาน จะทำงานที่ไหนก็ได้ ได้อย่างเสรี ขอบคุณที่ฉันสามารถทำงานได้จากทุกที่ และมีรายได้ที่ดี ขอบคุณอิสรภาพของฉัน ฉันสามารถเลือกทำงานในแบบที่ฉันชอบ และเหมาะกับความสามารถของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีเสรีภาพในการเลือกงานที่ฉันต้องการ ฉันสามารถเลือกงานที่ยืดหยุ่น เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของฉัน ขอบคุณที่ฉันได้ทำงานที่มีความยืดหยุ่น เหมาะกับความต้องการของฉัน ชีวิตของฉันมีอิสรภาพในการใช้เงินแบบไร้ขีดจำกัด เพื่อคุณภาพชีวิตของฉันและครอบครัว ขอบคุณที่ฉันสามารถมีชีวิตที่มีอิสรภาพ และไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ฉันสามารถบริหารจัดการการลงทุนในสินทรัพย์ที่เติบโตขึ้นเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีโอกาสในการลงทุนเพื่ออนาคตของฉัน ฉันสามารถสร้างรายได้มากมายจากหลากหลายช่องทาง ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีความสามารถในการสร้างรายได้จากหลายแหล่ง ฉันสร้างความสุขในครอบครัว และพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องจากรายได้ของฉัน ขอบคุณที่ฉันสามารถใช้เงินในการพัฒนาตัวเอง และสร้างความสุขให้กับครอบครัว ฉันมีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตในงานของฉัน ฉันสามารถใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ มีอิสระในการเลือกท่องเที่ยวทุกที่ที่อยากไป มีอิสระในการทำทุกอย่างที่อยากทำ ขอบคุณที่ฉันสามารถใช้ชีวิตที่เป็นอิสระจากความกังวลทางด้านการเงิน ขอบคุณชีวิตที่แสนสุขสบายของฉัน ขอบคุณชีวิตที่มีอิสรภาพทุกด้านที่ฉันได้รับ ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุน เกื้อกูลในความสำเร็จที่ฉันได้รับ ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านที่มอบโอกาสดีๆให้ฉันตลอดมา ขอบคุณความโชคดีของฉัน ขอบคุณโอกาสดีๆในชีวิตของฉัน ขอบคุณความสุข ความสงบในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณความสำเร็จในชีวิตที่แสนจะงดงามของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ